สวัสดีตอนเช้าครับ ที่หาดเสาเอียงโตนดน้อยเพชรบุรีครับ เช้านี้เราพามาชมพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมาก หาดก็เงียบสงบ ขาวสะอาดลมพัดเย็นสบายสบาย เนี่ยครับ หาดเสาเอียง เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมาก ทะเลสวยงาม คลื่นขาวเลยเนี่ย หาดขาวสะอาด กว้างเลย สวยงามมากครับ ใครมาเที่ยวเพชรบุรีต้องมาครับที่นี่ เป็นหาดที่เงียบสงบ ทรายขาวสะอาด นี่ครับบรรยากาศ ยอดเลย สวยงามครับเช้าเช้ายิ่งเช้าเช้าด้วยมาชมพระอาทิตย์ขึ้น อ่าเราลากันไปตอนนี้แล้วครับครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับ โชคดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ